สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างลาวพัฒนานะครับ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมมาไปดูเป็นแนวทางกันนะครับผมก็มีสมาชิกหลายท่านนะครับ ขอมาค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสจัดทำสูตรให้ดูนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับผมสูตรทุกสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ใครชอบสูตรไหนก็เลือกดูได้เลยนะครับ มาดูสูตรที่1นะครับ สูตรนี้ วันนี้จะลงให้2สูตรนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่1แล้วกันนะครับ สูตรนี้วิธีการคำนวณนะครับ ผมจะใช้หลัก10บน บวกหลัก10ล่างนะครับ บวก7คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1นะครับ จะมีตัวเด่นแค่3ตัวเท่านั้นนะครับ มาดูสถิติงวดแรกนะครับ จะใช้ตั้งแต่งวดที่ออก 7 7 4 6 7 ในการคำนวณนะครับ หลัก10บนนะครับคือเลข7มาบวกหลัก10ล่างเลข6บวก7คงที่6 7บวก6ได้13 13บวก7ได้20นะครับ ก็จะได้0 1 2 ขยับบวกเพิ่ม8นะครับ ก็จะเป็น1 2 3 ขยับเพิ่มออกมานะครับ รางวัลงวดถัดมามันออกเบิ้ล11นะครับ11นะครับ จะเข้าที่เลข1งวดถัดมานะครับคำนวณได้17ได้789 890งวดถัดมาออก59นะครับ ออก59งวดถัดมาสูตรคำนวณได้19นะครับ ได้901 012 ออก92นะครับงวดถัดมาออก92เข้าเลข9ข้างหน้ากับเลข2ข้างหลังนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้21นะครับ ได้เลข1 1 2 3 2 3 4นะครับ ออก24นะครับ ออก24ได้เลข2นะครับ แล้วก็เลข4ข้างท้าย งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้12ได้2 3 4 3 4 5นะครับ ออก26งวดถัดมาออก26เข้าเลข2นะครับ สูตรนี้เข้าเลข2งวดถัดมานะครับ อันนี้ข้างหลังนี่ก็อาจจะ เข้า ข้างหน้าเนาะข้างหลังนี่ไม่เข้านะครับ หลุดไป1งวด งวดถัดมานะครับผมสูตร คำนวณได้11นะครับผมได้1 2 3 2 3 4ออก63นะครับ ออก63เข้าที่เลข3นะครับ จากที่หลุดฝั่งนี้ไป1งวดก็กลับเข้ามาเดินต่อนะครับ กลับเข้ามาเดินต่อ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้14นะครับ4 5 6 5 6 7นะครับแล้วก็ออก68เข้าเลข6นะครับเข้าเลข6มาดูแนวทางงวดวันที่1มีนาคมนะครับก็คือวันนี้นะครับ สูตรเราจะใช้หลัก10บนนะครับเลข7บวกหลัก10ล่างเลข6บวก7บวก7คงที่7บวก6ได้13 13บวก7ได้20ได้0ได้1ได้2ตรงนี้ก็ขยับเพิ่มมาเป็น1 2 3ตัวเด่นมันจะอยู่ใน2ตัวที่อยู่ตรงกลางคือ1กับ2นะครับ ข้ามมาดูสูตรที่2กันก่อนนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่2ที่จะลงให้ในวันนี้นะครับ ใช้หลักร้อยบนนะครับบวกหลัก10บนบวก3คงที่นะครับงวดแรกตั้งแต่งวดที่ออก19311นะครับเป็นเกณฑ์ในการคำนวณนะครับ หลักร้อยบนเลข1บวกหลัก10บนเลข9บวก3คงที่ได้ผลลัพธ์13 3 4 5 4 5 6นะครับ ออก59นะครับงวดถัดมาออก59 59เข้าเลข5นะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้19นะครับ901 012ออก92เข้าเลข9ข้างหน้ากับเลข2ข้างหลังนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข10นะครับ0 1 2 1 2 3ออก24 24เข้าเลข2นะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลข10 0 1 2 1 2 3นะครับตัวเดิมงวดนี้ออก26นะครับ ได้เลข2นะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้11 1 2 3 2 3 4ออก63 63นะครับเข้าที่เลข3แล้วก็งวดล่าสุดเลยนะครับสูตรคำนวณได้เลข7 7 8 9 8 9 0นะครับเข้า ออก68นะครับออก68เข้าเลข8นี่นะครับสูตรก็ถือว่าเข้าดีนะครับสูตรนี้นะ ไม่มีสะดุดนะครับ มาดูแนวทางงวดวันที่1มีนาคมนะครับว่าสูตรนี้จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ เราจะใช้หลักร้อยบนนะครับนี่หลักร้อยบนเลข8นะครับ บวกหลัก10บนเลข7บวกเลข3บวกเลข3คงที่นะครับ8บวก7 15นะครับ15 16 17 18นะครับ ได้18 8 9 0ตรงนี้จะเป็น9 0 1ตัวเด่นอยู่ที่ตรงกลางนะครับ90ดังนั้น แนวทางลาวพัฒนาในวัน ที่1นะครับมีนาคมนะครับ สูตรที่1เราจะได้012นะครับนี่012 012กับ890ครับดังนั้นเราจะมี8 9 0 9 0 1สูตรนี้ ชน90นะครับ แล้วก็จะมีสูตร012 012 123ชนอยู่ที่1กับ2นะครับ เวลาจับนะครับผม ก็เอา8ได้นะ8เอา890จับคู่กับ012นะครับ เอา2คู่นี้จับกันนะครับก็จะได้8 8 0 8 1 8 2 9 0 9 1 9 2นะครับ00นะครับ01แล้วก็02เน้นตัวไหนก็เน้น2ตัวนี้นะครับนี่ เน้นอยู่ที่91เน้นที่91 92 01 02อันนี้คือ4ตัวเน้นนะครับ4ตัวเน้นเลยแต่จะเป็นตัวไหน ก็ต้องรอดูผลที่ออกนะครับ ใครจะเอาทั้ง9ชุดเลยก็ได้นะครับนี่80 81 82 90 91 92 00 01 02แต่เน้นที่4คู่นี้นะครับเน้นที่4นะครับ ขอให้มานะครับ ตรงๆเนาะ ขอให้มาตรงๆนะครับ ใครชอบแนวทางลาวพัฒนาก็สามารถเข้ามาติดตามรับชมได้ในช่องนี้นะครับสูตรก็จะลงให้ ตลอดนะครับเริ่มวันนี้วันแรกนะครับเริ่มวันนี้วันแรก ท่านใดที่ชอบดูสูตรลาวพัฒนานะครับก็สามารถ เข้ามาติดตามในช่องนี้ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่า สูตร มันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ใครชอบจะนำไปเป็นแนวทางก็ไม่ว่ากันนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวก็ค่อยเจอกันในคราวหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ